วัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรครับจัดกิจกรรมปูเสื่อนั่งสาดตักบาตรรับอรุณเสริมบุญที่บึงสีไฟครับ วันนี้ครับที่บริเวณสวนสาธารณะบึงสีไฟอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนายกิตติพลเวชกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมหัวหน้าส่วนราชการนะครับร่วมกิจกรรมปูเสื่อนั่งสาดตักบาตรรับอรุณเสริมบุญที่บึงสีไฟนะครับตามโครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2518 ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงประชาชนกับบึงสีไฟที่เป็นรูปธรรม เป็นการเสริมสร้างอัตลักษณ์วัฒนธรรมที่โดดเด่นของบึงสีไฟนั่นเองครับ
โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง โดยได้รับความเมตตาจากพระเทพวัชรสิทธิเมธีเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวงเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรคณะสงฆ์วัดท่าหลวงพระอารามหลวงและวัดวิจิตราราม 20 รูป รับบิณฑบาตในกิจกรรมดังกล่าวในครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 5 ของปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ค่ะ